สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำเปลือกไข่ที่ใช้แล้วนะคะ มาสร้างให้เกิดประโยชน์ใหม่กันนะคะ ดีกว่าเอาไปทิ้งนะคะ วันนี้เราจะพามาทำปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ วิธีการขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะ เริ่มจากการล้างเปลือกไข่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามาตำตำตำแบบนี้นะคะ ให้ละเอียด ตามที่เราต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ ก็มาตำแบบนี้นะคะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ พอละเอียดดีแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปแล้วก็เตรียมกระทะนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะคั่วนะคะ คั่วเปลือกไข่เนี่ยค่ะ ให้จะเรียกว่าสุกดีไหมอ่ะ อ่า คือให้เขาพอแบบ อืม ก็ ก็สุกแหละค่ะ ให้เขาแบบร้อนๆนะคะ เราเอามือแบบแตะๆดูเขาจะร้อนๆหน่อยก็ใช้ได้แล้ว หรือว่าดูจากขนาดสีแล้วก็กลิ่นที่เปลี่ยนไปนะคะ ถ้าเกิดเริ่มมีกลิ่นแบบไม่ไหม้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็พอนะคะ จากนั้นแล้วก็ นำไปใส่ต้นไม้นะคะ ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ นำไปโรยในกระถางต้นไม้เพื่อเพิ่มแคลเซียม แล้วก็เป็นการบำรุง ใบพืชให้สวยงามนะคะ ผักอินทรีย์ก็ได้นะคะ หรือว่าไม้ประดับต่างๆที่เราปลูกไว้ในบ้านนะคะ เปลือกไข่นี่ใช้ได้ดีนะคะ มีแคลเซียมเยอะนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเช็คกันดูสี ว่าประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ดูจากสีถ้าเราคั่วแบบนานเกินไปแล้วใช้ไฟแรงนะคะ มันก็จะไหม้นะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อนข้างอ่อนนะคะ คั่วๆเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เราแบบประมาณกะประมาณว่าเขาสุก